สวัสดีค่ะพบกับช่อง TULIP Channel นะคะ วันนี้นะคะ Tulip ก็จะพาทุกคนนะคะ มากินแหนมเนืองนะคะ
A few moments later.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้อยู่ใน VT แหนมเนืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มากับคุณยายค่ะ มากับทัพทีมค่ะ พี่ต้นค่ะ พี่ฟี่คุณแม่ค่ะ แล้วก็หลานอันดาค่ะ กินไอศครีมอยู่นะคะ เมนูอาหารนะคะ ก็จะมีตามนี้นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสั่งแหนมเนืองชุดใหญ่2ชุดนะคะ อาหารมาส่งแล้วค่ะ อร่อยไหมคะอันดา นี่นะคะ มาอีกแล้วนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นพวกผักนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นแตงกวานะคะ แล้วก็พริก แล้วก็เป็น อันนี้เขาเรียกอะไร กระเทียม มะม่วงค่ะ แหนมเนืองค่ะ แล้วก็ขนมจีน แผ่นแหนมเนืองค่ะ แล้วก็น้ำจิ้มนะคะ อาหารก็มาครบแล้วนะคะ
อะไรกินไหมกินไหมเนี่ย กินไหม ขนมกินไหม
และนี่ก็เป็นชิ้นของแหนมเนืองนะคะ และนี่ก็จะเป็นเนื้อน้ำจิ้มนะคะ วิธีกินนะคะ แล้วก็เอาแหนมเนืองนะคะ แล้วก็เครื่องเคียงต่างๆนะคะ มาใส่รวมกัน แล้วก็ใส่น้ำจิ้มลงไปที่แหนมเนืองเลยค่ะ พอเราได้แล้วใช่ไหมคะทุกคน เราก็ ม้วนค่ะอย่างเงี้ย เข้าไปในปากเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ล้างมือแล้วนะคะทุกคน น้ำจิ้มติดมือนะคะ อร่อยไหมคะคุณยาย
อร่อยค่ะ
มะม่วงนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ ใส่ไปด้วย เราก็ใส่เป็นกระเทียมนะคะ กระเทียม แล้วก็ ราดน้ำจิ้มนะคะ
หลายก็ได้ครับ แม่มาทีมนะ อร่อยไหมคะ
แล้วเราก็จะกินนะคะ คำนี้คำใหญ่มากนะคะทุกคน อร่อยมาก มาอีกหนึ่งเมนูแล้วนะคะ หมูยอเอ็นแก้วนะคะ ที่นี่เด็ดมากเลยนะคะ มาพร้อมกับน้ำจิ้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองชิมหมูยอเอ็นแก้วนะคะ ทุกคน มันก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราก็จะ จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่ม จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มนะคะ เลย อร่อยมากค่ะทุกคน น้ำจิ้มเขาจะออกเป็นหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ เปรี้ยวออกหวานๆหน่อยๆอร่อยมาก มาที่นี่ต้องสั่งนะคะ ตอนนี้ก็หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มอิ่มกันแล้วนะ ตอนนี้ ค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง TULIP Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทิวลิปทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย